หัวข้อต่อไป ถ้าท่านถูกเขาถาม คนต่างชาติต่างศาสนาถามว่าจะให้เรียนกันที่ไหนศึกษากันที่ไหน แล้วก็ตอบด้วยพระพุทธภาษิตของพระพุทธเจ้าว่า ในร่างกายอันยาววาหนึ่งมีพร้อมทั้งสัญญาและใจ ให้เรียนที่นี่ ให้เรียนที่ในร่างกายที่ยาวประมาณวาหนึ่ง พร้อมทั้งสัญญาและใจก็หมายความว่าร่างกายที่ยาววาหนึ่งคือคนเนี่ย แล้วก็ยาเป็นอยู่จึงจะมีสัญญาและใจมีสมปริดีเรียกว่ามีสัญญา แล้วก็มีใจก็มีความรู้ความคิด ในกายอันยาวประมาณวาหนึ่งพร้อมทั้งสัญญาและใจนี้ตถาคตได้บัญญัติโลก ได้บัญญัติ ที่เกิดแห่งโลก ได้บัญญัติความดับสนิทของโลกและได้บัญญัติหนทางปฏิบัติให้ถึงความดับสนิทของโลกไว้ แล้วไม่มีอะไรเหลือเลย เมื่อตรัสว่าโลกที่เกิดแห่งโลกความดับสนิทของโลกปฏิบัติเพื่อความดับสนิทของโลกนั่นคือธรรมะทั้งหมด มีอยู่ในร่างกายที่ยาววาหนึ่ง และมีจิตใจคือเป็น ให้เรียนที่นี่ ไม่ใช่ให้เรียนที่โรงเรียนหรือในตามถ้ำตามเขาตามป่าตาม วัดวาอารามที่ไหน นั่นมันเป็นเรื่องข้างนอก ให้สร้างโรงเรียนขึ้นข้างในให้สร้างมหาวิทยาลัยขึ้นในร่างกาย แล้วก็สอดส่องศึกษาแยกแยะค้นคว้าคุยเขี่ย ให้รู้ตามที่เป็นจริงว่าโลกเกิดขึ้นมาอย่างไร เป็นทุกข์อย่างไร ดับสนิทของโลกคือดับทุกข์นั้น คืออย่างไร และปฏิบัติ เพื่อดับสนิทปฏิบัติอย่างไร ก็คือเรื่องอริยสัจนั่นเอง บางทีพระองค์ใช้คำว่าโลกบางทีใช้คำว่าทุกข์ ตัวโลกหรือตัวทุกข์เป็นอย่างไร สมุทัยของมันคือเหตุให้เกิดนั่นเป็นอย่างไร และดับสนิทคือไม่มีทุกข์ไม่มีโลกที่วุ่นวายนั้นเป็นอย่างไร และปฏิบัตินั้นปฏิบัติอย่างไร จะค้นพบได้จากกายนี้ ที่อื่นไม่มีถ้าไปเอามาจากที่อื่นเป็นเรื่องหนังสือบ้างเป็นเรื่องคำพูดบ้างเป็นเรื่องลมๆแล้งๆไม่ใช่ตัวจริง ต่อเมื่อมองเห็นค้นได้เห็นแจ้งจาก ร่างกายที่ยาวประมาณวาหนึ่งนี้พร้อมทั้งใจนี้จึงจะเป็นตัวจริง นี่ถ้าเราถูกถามว่าเรียนที่ไหน ก็เรียนในร่างกายยาวประมาณวาหนึ่งพร้อมทั้งสัญญาและใจ นี่เป็นพระสูตรในจตุกกนิบาตอังคุตตรนิกาย พระไตรปิฎกเล่มที่21หน้า62